ใครก็ได้ช่วยผมที ผมอยู่ตรงนี้ ฮัลโหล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  มีใครได้ยินหรือเปล่าผมติดมาตรงนี้ นานมาเป็นอาทิตย์แล้ว ผมเจือนท้องตัวเอง อ๊ะอ๊ะเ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 อ๊ะ ช่วยด้วย ช่วยผมด้วยอ๊ะอ๊ะ
อะไรกัน มานี่เลยเจ้าหนู ได้เวลาที่แกต้องไปเป็นอาหารของราชาพวกเราแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะครับผมฮัลโหลฮัลโหลแม่จ๋าช่วยผมด้วย อย่านะอย่าเข้ามานะ ช่วยด้วย
มานี่เลย
<laughs> พวกเจ้าทำได้ดีมาก ที่ข้า อิ่มหนำสำราญได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เป็นเพราะทาสแบบพวกเจ้า <laughs> ตอนนี้ลูกของข้า กำลังบอกกับข้าว่า ยังหิว ใช่ไหมลูก โอ้ลูกของฉันกำลังหิว ฟังนะเจ้าพวกทาส ใครก็ตามที่หาอาหารมาให้ได้เยอะที่สุด แต่ไม่เอาเจ้าตัวนี้นะรสชาติมันไม่อร่อย แต่ก็พอกินได้ เอาเป็นว่าใครก็ตามที่หาอาหารให้ฉันได้เยอะที่สุด ฉันจะให้รางวัลตอบแทน
ฉันจะหาให้เยอะที่สุดเลย
<laughs> ถ้าได้ยินแล้ว พวกเจ้าทั้งหลายจงออกไปตามหาอาหารมาให้ข้า <laughs> ที่รักที่รัก เป็นยังไงบ้าง เมื่อวานที่คุณบ่นปวดท้อง ตอนนี้คุณดีขึ้นแล้วหรือยังจ๊ะ ตัวเองเขามีเรื่องจะบอก เรื่องอะไรเหรอ คือว่า เขารู้สึกว่าเขากำลังจะมี โอ้ พระเจ้า เพียงแค่สบตา ท้องของคุณก็ป่องขึ้นมาเลยเหรอเนี่ย นี่เราเป็นปลาฉลามหรือเป็นปลากัดกันแน่ ทำไมคุณพูดอย่างนั้นล่ะคะ ที่ท้องฉันบวมแบบนี้ ก็เป็นเพราะ เรากำลังจะมีเบบี แล้วก็คุณกำลังจะกลายเป็นคุณพ่อแล้วนะคะ คุณพ่อฉลาม คุณต้องสัญญากับฉันนะ ว่าคุณจะตั้งใจเลี้ยงลูก ผมให้สัญญานะ ที่รักว่าผมจะตั้งใจเลี้ยงดูคุณและลูกเป็นอย่างดีเลย เอ้ยออกไปฉันเหม็นตัวคุณ คุณไม่ได้อาบน้ำมา3 วันแล้วใช่ไหม โอ้มานี่มามานี่มามานี่มา ที่รักคะ ตอนนี้ลูกของเราบอกว่า หิวมากๆเลยค่ะ ลูกบอกว่าอยากกิน อะไรก็ได้อะลูกจ๋าอย่าเพิ่งออกมาสิ โอเคที่รัก เดี๋ยวผมจะไปหาอาหาร มาให้คุณกับลูกได้กินอย่างอร่อยอร่อย คุณรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะรีบกลับมา อาหารอยู่ไหน
เดินมาทั้งชายหาดแล้วยังไม่เจออาหารหรือว่าหอยหรือว่ากุ้งหรือว่าปลาเลย ไปมุดอยู่ที่ไหนกันหมดเนื้อ หัวหน้าครับหัวหน้าครับ ว่าไง ผมเจอแล้วครับผมเห็นฉลามอ่อนแรงกำลังคลอดลูกอยู่ตรงด้านซ้ายตรงนู้นนะครับ โอ้จริงเหรอเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละขอบใจมากๆเลยนะเจ้าเหลือง ครับหัวหน้า ทางนี้เลยครับหัวหน้าเดี๋ยวผมพาไปเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวก่อนนะเจ้าเหลือง ฉันว่าฉลามตัวนั้นน่ากินกว่าดูท้องของมันสิ โอ้โหเหมือนมันกำลังจะคลอดลูกแล้วดูดิท้องมันป่องมากๆเลยมันต้องมีไข่อยู่ในท้องเยอะแน่ๆเลยอ่ะ โอ๊ย สวัสดีจ้า แกเป็นใครน่ะมันทำอะไรอ้ออ้ออ้อ ดูเหมือนว่าเธอจะปวดท้องใช่ไหม ใช่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอล่ะ ก็อย่างนี้นะฉันจะทำการ ทำคลอดให้เธอเองสนใจไหมจ๊ะ ไม่ต้องนะไม่ต้องมายุ่งกันอ้า อ้อ อ้อ อ้ออ้อ แม่จ๋า อุเวอุเว
ลูก เธอคือลูกของฉัน
แม่จ๋า อุ๊ย
ลูกรักมานี่มา
แม่จ๋า
โอ้ลูกอยู่ใกล้ๆแม่ไว้นะจ๊ะที่นี่มันอันตราย เดี๋ยวแม่จะต้อง คลอดน้องมาให้ลูกอีก10 ตัว
แม่จ๋า อดทนไว้นะ
เฮ้ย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  นั่นแกทำอะไรน่ะ เจ้าไดโนเสาร์ตีกลองมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ออกมาให้ห่างจากศรีภรรยาของฉัน
อุ๊ยยังมีฉลามอีกหนึ่งเหรอจ๊ะ
แกทำอะไรน่ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะฉันก็แค่มาช่วยทำคลอดเฉยๆ
ฉันเห็นนะว่าแกพยายามจะ
พยายามอะไร
ดีเลยในเมื่อแกมาถึงตรงนี้ฉันจะจับแกให้ลูกฉันกิน
เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่อะ
ไม่ว่าแกจะพยายามหนีขนาดไหนแกก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากปากฉลามฉันได้หรอก
อย่านะ ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณสับปะรด
คะเรียกฉันเหรอคะ
คุณนั่นแหละค่ะที่ยืนอยู่ตรงนั้น คุณสับปะรดค่ะคุณสับปะรด
ฮะ พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นคะ ฉันยืนดูอยู่ตั้งนานแล้ว พอดีว่าสายตาของฉันไม่ค่อยจะดี
คุณสับปะรด
หนังเหนียวชะมัด คุณอยากจะให้ฉันช่วยอะไรเหรอคะ
ลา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 อุ้ยเหยื่ออันโอชะ ขมหม่ำสับปะรด
ฉันคิดว่า ทะเลแห่งนี้มันมีชีวิต ทะเลมันมีหัวใจ
มาเที่ยวทะเลกันไหม
เฮ้ยเพื่อน
อะไรนะเพื่อน
นายดูตรงนั้นดิเขาถ่ายทำภาพยนตร์กันอยู่เพื่อน
ภาพยนตร์อะไรวะเพื่อน
ไม่รู้อ่ะฉันเห็นเขา กำลังคุยอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะเพื่อน
อย่าไปสนใจเลยเพื่อนเราควรร้องเพลงต่อนะทะเล ก็มีหัวใจเอาเฮ้ยเพื่อนพอมองดูดีๆแล้วฉันเห็นว่า เขาเหมือนกำลังจะ ฉลามตัวนั้นเหมือนกำลังจะกัดพุงไดโนเสาร์เพื่อน
เป็นอะไรที่แปลกดีจังเลยนะ พวกเขากำลังเล่นกันใช่ไหม การเล่นแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะมันอันตรายอ่ะ
ฉันไม่ได้เล่น ฉันกำลังถูกทำร้าย ช่วยฉันด้วย
อะไรนะ เขาบอกว่าให้เราช่วยอ่ะเพื่อน งั้นเราต้องช่วยนะเพื่อนนะ
มาเลยมาเลย
พวกแกเกี่ยวอะไรด้วยนะออกไป ถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็ออกไป ออกไป
แย่แล้วเพื่อนแย่แล้ว
ผมบอกแล้วว่าผมจะปกป้องคุณกับลูกได้
โอ้ยนี่ฉันบอกให้คุณไปอาบน้ำไงคะ แล้วไหนเหยื่อล่ะ
ขอโทษทีนะที่รัก พอดีว่าผมเผลอกินไปหมดเลย เดี๋ยวผมออกไปหาอาหารมาให้ใหม่นะ
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.